Plus Comment ครับ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม มีการแข่งขัน avc Challenge ครับ ในวันนี้มี สี่ คู่ครับ คู่แรกคืออุซเบกิสถานพบกับอิหร่าน ในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ส่วนอีกหนึ่งคู่ซึ่งเป็นคู่เอกก็คือ ทีมไทเปพบกับเวียดนามในเวลา สิบสี่นาฬิกา ซึ่งในกรณีนี้นะครับเราจะพูดถึงเฉพาะทีมเวียดนามกับทีมไทเปเท่านั้นนะครับ ซึ่งผลการแข่งขันก็คือทีมชาติเวียดนามเอาชนะไปได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และก็ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ซึ่งก็ดูสูสีกันนะครับในช่วง เซตแรก นะครับ ส่วนเซตที่สามเวียดนามนำไปถึง สิบเก้าต่อสิบ แต่ทางไทเปก็สามารถจี้เข้ามาได้นะครับ จนสกอร์จบที่ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ซึ่งการแข่งขันในนัดนี้เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามกันครับว่าพวกเขารู้สึกยังไงหลังจากที่เอาชนะทีมไทเป ซึ่งก็ถือว่าเป็นทีมที่ ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง นะครับ และก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เรามาดูกันว่าแฟนๆชาวเวียดนามจะรู้สึกอย่างไร คอมเมนต์ท่านแรกครับ ทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มีทีมไหนแข็งแกร่งเท่ากับทีมเวียดนาม มีแค่อินโดนีเซียเท่านั้นที่จะเป็นคู่ต่อสู้ที่สูสี คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ทานทุยเล่นได้ดีมาก แต่เมื่อเวลาที่เขาตี เขาก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับการป้องกัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามขึ้นบล็อก คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ โฟทีกับเพื่อนร่วมทีมทำได้ดีมาก คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ขอแสดงความยินดีกับโค้ชเหงียนตวนเกียรติ และลูกศิษย์ ต้องให้เครดิตครูกับลูกศิษย์ นัดแรกเขามีกลยุทธ์และวิธีการที่ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก แต่นัดนี้เขาทำได้ดีและมีการวางแผนที่ชาญฉลาด ทำให้ไทเปไม่สามารถรับมือทานทุยได้ คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ไม่รู้ว่าคู่ต่อสู้อ่อนแอเกินไป หรือเวียดนามเราแข็งแกร่งขึ้น แต่ไม่ว่าอะไรก็ตามวอลเลย์บอลหญิงของเวียดนามต่างจากเมื่อก่อนจริงๆ มันรู้สึกอบอุ่นและภูมิใจเมื่อเห็นทีมวอลเลย์บอลของเรา ปรับปรุงและเพิ่มระดับขึ้น ยินดีกับทีมชาติเวียดนามด้วย ด้วยความปรารถนาดี คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ ตอนแรกเห็นว่าไทเปเล่นดีเลยกังวลเกี่ยวกับทีมเวียดนามนิดหน่อย แต่ว่าสาวๆของเรารู้สึกว่ามีความมั่นใจ และก็ได้เอาชนะไทเปไป สามต่อศูนย์ ถือว่าคุ้มสุดๆ ขอแสดงความยินดีกับสาวงามทีมเวียดนามด้วย คอมเมนต์ท่านต่อไปครับ จริงๆแล้วเซตที่สองเซตเตอร์ลำอวนเล่นได้ดีมาก ลำอวนจัดการได้อย่างยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อไปก็มาเสริมคอมเมนต์เมื่อสักครู่ครับ ถึงจะมีคนวิจารณ์แต่เธอก็เข้มแข็งมาก และก็ได้มีอีกท่านเข้ามาตอบคอมเมนต์เสริมครับบอกว่า แต่ละคนล้วนมีคาแรคเตอร์เป็นของตัวเอง คอมเมนต์ท่านสุดท้ายครับ หากเราเล่นกันได้แบบนี้ถ้วยแชมป์ avc Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม คงจะหนีไม่พ้นทีมชาติเวียดนามเราเป็นแน่ แต่ก็คงมีก้างชิ้นใหญ่ก็คือทีมเจ้าบ้านทีมชาติอินโดนีเซีย ที่คงจะตัดสินกันในนัดชิงชนะเลิศ ครับผม ก็ทีมชาติเวียดนามก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีนะครับกับทีมชาติตัวเองที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทเปที่ค่อนข้างจะ มองว่าเป็นทีมอันดับ ห้าหก ในเอเชียเลยนะครับ แต่เวียดนามก็สามารถเอาชนะมาได้ในสามเซตรวด ซึ่งเอาชนะมาได้ก็ไม่ได้รู้สึกแปลกอะไรนะครับ เพราะว่าตามฟอร์มแล้วก็ชนะทีมไทเปบ่อยอยู่ แต่ไม่เสียเซตเลยนี่อันนี้ดูน่าคิด แต่สำหรับแอดนะครับก็ยังคงมองว่าการเจอกับอินโดนีเซียในบ้านเป็นเรื่องที่ยากมากๆเพราะดูจากฟอร์มอินโดนีเซียที่เล่นมาตั้งแต่เริ่มไม่ได้เป็นรองทีมเวียดนามเลย เดี๋ยวถ้าหากเจอกันในรอบชิงก็คงจะสนุกครับ แอดเชื่อว่าสูสีมากๆหลายคนอาจจะมองว่าเวียดนามน่าจะเอาชนะได้ แต่แอดมองว่าทีมเจ้าบ้านน่าจะสร้างความลำบากให้กับเวียดนาม หรืออาจจะพลิกชนะเวียดนามได้ ถึงแม้ว่าในขณะนี้ทีมชาติเวียดนามจะมีอันดับของ เอฟ ไอ วี บี สูงกว่า แต่เนื่องด้วยสายของทีมชาติเวียดนามนะครับมีทีมชาติอุซเบกิสถานที่มีอันดับโลกที่ สี่สิบ นิดๆและทีมชาติเวียดนามเนื่องด้วยตอนเข้ามาแข่งขันรายการนี้นะครับไม่มีอันดับใน เอฟ ไอ วี บี ทำให้การเอาชนะแต่ละทีมได้สามเซตรวด ได้คะแนนมามาก แต่การเจอกับอินโดนีเซียในบ้านไม่น่าจะเป็นเรื่องง่าย แอดฟันธงไปทางอินโดนีเซียก็แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ